สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ menu gaming tv นะครับ เนื่องจากมีน้องๆหลายๆคนได้ถามมาว่าพี่ครับ พี่เล่น ROV ในคอมยังไงครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังนะครับว่าผมใช้โปรแกรมอะไรแล้วก็ตั้งคีย์ลัดยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมเล่น ROV ในโปรแกรมที่มีชื่อว่า nox เป็นโปรแกรมที่จำลอง Android นะครับในคอม ก็คือคุณก็ต้องล็อกอิน ไอ ดี Gmail ของคุณนะครับ ทีนี้คุณก็จะสามารถเล่นเกม Android ใน pc ได้แล้วนะครับผม จากนั้นสิ่งที่ผมทำต่อไปก็คือโดยการโหลด ROV มานะครับ แล้วก็ทำการล็อกอิน garena เข้าเกมปกติ และคำถามคือ nox โหลดจากไหนครับ จากเว็บอะไร อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเราไปที่ Google นะครับผม พิมพ์คำว่า nox ตามนี้นะครับ และก็เลือกลิงก์แรกนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท big nox ดอท คอม โอเค กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ Nox app player big nox dot com นะครับผม หลังจากนั้นก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เวอร์ชันล่าสุดตรงนี้ โอเค เห็นไหมครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม เอาละครับ จากนั้นก็ทำการ install ปกตินะครับ แล้วหลังจากที่ทำการ install เสร็จแล้วนะครับผมนะ มันก็จะโหลดขึ้นมานะครับ แบบนี้ แล้วก็ให้กรอก Gmail ตามที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับผม แต่จากนั้นก็โหลดตัวเกม ROV มาเล่นนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราเข้าไปที่ตัวเกมกันดีกว่าเนาะ ก่อนอื่นผมจะบอกวิธีการใช้ nox พื้นฐานก่อนแล้วกันนะผมนะ ตรงมุมด้านขวาเนี่ยมันจะมีให้ปรับค่าอยู่หลายอย่างเลยนะครับ เช่น ตั้งค่าคีย์ลัด ตั้งเป็นจอเต็มนะครับ หรือ full screen แล้วก็ตั้งเสียงลำโพงนะครับผม อันนี้คือแค่ สี่ ฟังก์ชันที่ใช้บ่อยๆนะครับ ส่วน สาม อันนี้ก็คือย้อนกลับ อันนี้คือปุ่ม Home และอันนี้ก็คือเปิดแท็กที่แล้วๆมานะผมนะ Recent Tag นั่นเองนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมกดอันนี้แล้วกันนะครับ Full Screen Control ไฟว์ นะครับ คีย์ลัดบนคีย์บอร์ดนะผมนะ กด Control แล้วก็ ห้า นะครับ มันก็จะเต็มจอแบบนี้ อย่างนั้นกดเข้าเกม โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาใน ROV แล้วนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกม ROV แล้วนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนเลยแล้วกันนะครับ ว่าการตั้งค่าทำยังไง ก่อนอื่นไปที่แคมป์ฝึกก่อนครับ แล้วก็เลือกฝึกหัด ทำไมถึงต้องเข้ามาดูในนี้ เพราะผมตั้งใจที่จะโชว์ให้ดูว่าการตั้งค่าเนี้ยมันต้องตั้งให้ตรงกับปุ่มในรูปภาพนะผมนะ เพราะปกติมันเป็นเกม mobile ใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องเอานิ้วของเราเนี่ยไปกดตรงรูปนั้นๆนะครับ เพื่อที่จะใช้ skill อะไรอย่างนี้ อ่า โอเคครับ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวเกมแล้วนะครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวสิ่งที่เราทำก็คือต้อง อ่ะ เดี๋ยวย่อลงมาก่อนนะครับ แล้วก็กดคลิกตรงนี้ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหม Simulate Touch นะครับผม หรือกด Control หนึ่งนะครับ กดขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะโชว์คีย์ลัดที่ผมตั้งไว้หมดเลย อ่ะ ผมอยากให้น้องๆดูนะครับว่าผมตั้งยังไงนะครับ อย่างตรงแรกเนี่ยในส่วนของกรงล้อตรงนี้ครับ หรือที่เป็น เขาเรียกอะไรในส่วนของการควบคุมในการเดินนะครับผมนะก็คือเราต้องก๊อปอันนี้มานะครับนี่อันนี้ drag to create a element for direction control นะครับ เห็นไหมครับคำสั่งที่สามจากด้านบนนะครับอะไรเงี้ยก็กดพอกดเสร็จปุ๊บนะมันก็จะมีมาอย่างนี้นะครับผมนะเป็นกรงล้อเห็นไหมครับแต่ตอนแรกขนาดมันจะเล็กนะครับผมเราต้องขยายให้ขนาดแมทช์กันกับไอ้ลูกกรงล้อที่เป็นตัวต้นฉบับนะครับผมนี่ประมาณนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะพอดีกันนะครับผมนะทีนี้เวลาผมกดเดินอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถเดินในทิศทางที่ผมต้องการได้นะครับ แล้วสามารถควบคุมได้ละเอียดกว่าในมือถือแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นคีย์บอร์ดไงแต่ละคนก็ถนัดกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ W A S D อย่างนี้นะครับผมว่าง่ายเลย โอเคแล้วต่อมาดูในส่วนของ skill บ้างนะครับผมอย่างที่เห็นนะครับว่าผมถนัดนะผมตั้งแบบนี้นะครับ J K L ก็คือ skill หนึ่ง สอง แล้วก็ skill Ultimate นะครับส่วน H ก็คือเป็นโจมตีปกตินะครับผม นะครับแล้วส่วนของ U I O ก็เป็นการอัพ skill ในแต่ละ skill นะครับอัพ skill ที่หนึ่งก็เป็น U skill ที่สองก็เป็น I skill Ultimate ก็เป็น O แล้วส่วนด้านล่างนะครับผมถ้าเกิดเล่นในเกมจริงเนี่ยมันจะมีเพิ่มมาอีกสอง skill นะครับก็คือ Recall กลับบ้านนั่นเอง skill heal ตัวเองแล้วก็ที่ใส่มานะครับผมนะโอเคเป็นทั้งหมดสามด้วยกันนะครับ นี่ก็คือผมวางในตำแหน่งที่พอดีเลย พูดง่ายๆคือเราต้องวางตำแหน่งที่พอดีนั่นแหละครับเวลาที่เรากดคีย์ลัดอะไรก็ตามเนี่ยมันถึงจะทำงานนะครับนะไม่ใช่ไปวางตัวอื่นที่ไม่ได้สัมผัสกับตรงนี้นะครับมันก็จะกดไม่โดนนะครับผมโอเคแล้วตรงนี้ก็คือในหมวดของการซื้อของนะครับ เวลาที่เราซื้อของเนี่ยมันก็จะมีเด้งขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมครับหนึ่งกับสองตรงนี้ผมก็ตั้งไปตรงนี้กดหนึ่งตรงนี้กดสองนี่ไงครับเห็นไหมมีขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับว่าผมจะเลือกจะเอาวันไหนใช่ไหมผมแค่กดหนึ่งหรือสองเท่านั้นเองไม่จำเป็นต้องเอานิ้วของผมเนี่ยอ่าไม่จำเป็นต้องเอาเมาส์ของผมเนี่ยไปกดคลิกนะครับ ง่ายเลยใช่ไหมครับ อ่ะแล้วส่วนด้านบนนะครับผมนะส่วนตรงแถบตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับผมเลือกกด Q นะครับเป็นการดู ในส่วนของอ่าแถบนั่นเองครับดูว่าใครสกอร์ค่าได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้รูปเกมเป็นยังไงอย่างนี้ นะครับแล้วก็ส่วนนี้เป็นการ pause นะครับผมนะสำหรับ pause เกมโดยเฉพาะ และในส่วนของคีย์ลัดนี่ผมคิดว่าตั้งแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ จุดอื่นก็สามารถที่จะกด ด้วยวิธี manual หรือคือเอาเมาส์ไปกดเอาเองได้นะครับผมนะ โอเคงั้นผมขอกด close ไปก่อนแล้วกัน นะครับไม่ทำการเซฟนะครับผม อ่าใช่ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเรากด save ใช่ไหม มันก็จะมีขึ้นตรงนี้ครับ opacity setting นะครับผมหรือก็คือ ความสว่างหรือความชัดของไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวคีย์ลัดนะครับผมนะเห็นไหมผมตั้งให้มันเป็นศูนย์เพราะว่ามันจะได้ไม่บังรูปไอคอนของเรานั่นเองนะครับมันก็จะให้ feel เหมือนกับว่าเราเล่นในมือถือปกตินั่นเองนะครับผม โอเค นะครับนี่เห็นไหมครับ ผมเดินสะดวกมากเลยเนี่ยนะกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี เห็นไหมชิล อ่ะเดี๋ยวมาอัพ skill ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวกลิ้งให้ดู เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเปิดปิดระบบ cooldown แป๊บ เห็นไหมครับนี่เวลาผมกลิ้งเนี่ย คือเนื่องจากผมตั้งเป็น auto ไว้เนี่ยครับ เวลาที่ ตัวละครหันหน้าไปทางไหนเนี่ยมันจะกลิ้งไปทางนั้นนะครับผม แต่ถ้าเกิดอยากแบบ โชว์กลิ้งแบบคนละทิศทางอย่างนี้ก็ได้ครับเอาเมาส์โลแบบนี้ นะผมนะอันนี้คือผมเอาเมาส์ไปจิ้มนะผมนะในส่วนของ skill อย่างเงี้ยแล้วก็หมุนเอาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับผมแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ถนัดนิดนึงนะครับผมนะผมถนัดใช้คีย์บอร์ดมากกว่านะครับ นะก็เลยแบบนี้ไป นะผมนี่แบบนี้ก็ไวดีเหมือนกัน แต่ว่าบางตัวละครจะมีข้อเสียนะครับเช่นนาครอสอย่างเงี้ย มันจะ มันจะต้องอ่าเขาเรียกอะไรนะมันจะต้องให้หันลูกศรไปอีกทางหนึ่งใช่ไหมครับมันถึงจะบิงไปข้างหน้าได้ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นปัญหาอีกตัวหนึ่งนะผมคิดว่าถ้าเกิดผมเล่นนาครอสเนี่ยก็อาจจะต้อง เล่นโดยการใช้เมาส์ก็เป็นได้นะครับก็อาจจะไม่ถนัดเท่ากับเล่นในมือถือแน่นอนนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละครับหลายตัวเล่นใน pc เนี่ยสะดวกกว่าเยอะเลยนะครับและเหมาะสำหรับคนที่ เน็ต Wi-Fi ไม่แรงนะครับแล้วก็มือถือไม่แรงด้วยนะครับผมอย่างของผมเนี่ย iPad สองเนี่ยเล่นเกมนี้ไม่ได้นะครับแหลก นะครับผมนะค้างเลยก็มีนะครับ โอเคและนี่ก็คือวิธีการเล่น ROV ในคอมนะครับผมนะถ้าเกิดมีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามตอบให้ไวที่สุดนะครับผมแต่ถ้าเกิดท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพจเมนูเกมมิ่งแล้วก็ช่อง menu gaming tv ด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ